อย่าลูกอย่าไปสู้เขา เราสู้เขาไม่ได้หรอกลูก
เจ้า อมนุษย์ ควรหยุดนะ อย่าใช้ โทสะ ตัดสิน
ใครวะน่ะคุณ
หันมองคนไทย ในถิ่น ไม่ควรมองหมิ่น ควรถาม ในส่วนลึก นึกปวดร้าว มันจะเสียเหล่า
ขอให้เป็นไร
นักรบ ควรประนีประนอม น้อมนบ ทุกคน ควรพบข้าวน้ำพวกเราเป็นสัตว์ อย่าขาดศีล ให้ใคร เขาหมิ่น ว่าสาม มังราโท
มังร้าย
ทำไมพม่าคนนี้หน้ามันคุ้นเลยวะ
ด่าเสียงดัง มังราโท ว่าเป็น สัตว์โง่ แท้ๆต้องอายพวกภัย กูได้แผล ต้องอายพวกภัย กูได้แผล ทำสารแนง พูดพำ เพื่อความยิ่งใหญ่ กูจะไม่หยุด จะฆ่า มนุษย์ ทุกนาม
ได้
ทำมังไร ถึงแม้ยศถาบรรดาศักดิ์เราจะเท่ากัน ท่านเป็นพนายกองปีกขวา เราเอ็นเป็นพนายกองปีกซ้าย แต่หน้าที่นี้ รับมอบหมายโดยตรง จากท่านแม่ทัพมังสุรนาถ เจ้าเองไม่ควรมาเข้ามาเกี่ยว
มังราโท เราคือทหารหาญ เพราะฉะนั้น ถึงยามนี้ ไม่มีคำว่าหน้าที่ ไม่มีคำว่ากฎ เพราะฉะนั้น อย่ามาแบ่งด้วยชนชั้นหน้าที่ไม่ได้ไม่ว่าท่านหรือเรา ก็คือพม่าเหมือนกัน
อ๋อ ท่านพูดเยี่ยงนี้ หรือว่าท่านใช้สิทธิ์ เป็นลูกชายของท่านแม่ทัพ แล้วจะมาอำนาจบาดใหญ่นะที่นี่
แต่การกระทำท่านทำเยี่ยงสัตว์
ราบู
ครับท่าน
ฉุดอีจันไป
ไปไป
เฮ้ย ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใจก่อนใจเย็นท่านมังราย
ไปซะ อย่าให้ข้าตะลงดาบเจ้าเลย มังราโทไป
วันพระไม่มีคนเดียว
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
พ่อดวง พ่อ
ไปพ้น อะไรลูก คนหลอกลวง คนโกหก บอกว่าตัวเองเป็นคนไทย ชื่อว่าทัพ ไม่ใช่หนุ่มพม่า แต่จริงๆแล้วท่านคือ บุตรของมังสุรนาถ แม่ทัพใหญ่ ท่านคือมังลายใช่ไหม
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยลูก
ใช่ ดวงจันทร์ ที่เจ้ากล่าวมานี่ถูกแล้ว ข้าคือบุตรของ นายทัพใหญ่ มังสุรนาถ
นี่หรือความรักที่เธอมอบให้กับฉัน
แต่
ไม่ต้องมาถูกตัวฉัน พ่อแม่ฉัน เพื่อนพ้องพี่น้องของฉันฉันดูแลได้ ถึงจะอยู่อย่างทาส
อย่า
ถูกเฆี่ยนถูกตีฉันก็ยอม
อย่าลูก
ต่อจากนี้ขออย่าให้เราได้พบเจอกันอีก แต่ถ้าเป็นไปได้ ฆ่าฉันให้ตายซะเลยดีกว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ
ดวงจันทร์ ข้าต้องขอโทษด้วยที่ข้าปิดบัง ว่าข้าไม่ใช่ นายกอง มังราย วันนี้เจ้าไม่เข้าใจข้า วันหน้า ดวงจันทร์ของข้า คงเข้าใจมังรายมากกว่านี้ ข้าขอโทษ
แม่ดวงจันทร์ จะรีบไปไหนล่ะ
ไม่เห็นเหรอ ฉันกำลังจะไปตักน้ำที่บ่อด้านนู้น
ต่อไปเนี้ย แม่ดวงจันทร์ไม่ต้องมาตักน้ำแล้ว ต่อไปนี้แม่ดวงจันทร์จะสบายแล้วหรือเปล่าเพราะตอนนี้เป็นคำสั่งของแม่ทัพ มังลาโท ให้นำตัวแม่ดวงจันทร์ไปหา ต่อไปเนี้ยแม่ดวงจันทร์จะสบายแล้วรู้หรือเปล่า
ไม่
เฮ้ยไปเฮ้ย
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
อย่าขัดขืนเลย
ช่วยด้วย
ไอ้หยุดหยุดนะ
พี่ขาม
หยุด เฮ้ย
พี่ขามช่วยด้วย
เห็นภาพนี้ เอา อยู่ตรงหน้า เอา แล้วหยิบดาบ ขึ้นมา เอ๋ยคิดฆ่ามันแม้ตัวกู จะพาย กูก็พร้อมยอมตายเอ๋ยวายชีวา
พี่ระวังตัว
ถ้ามึงอยากจะตายเดี๋ยวกูจะสนองความตายให้มึงเอง จัด จะตายนักใช่ไหม เฮ้ย ใครกันวะ เฮ้ยใคร
เป็นยังไงบ้าง
ดวงจันทร์ เจ้ายังโกรธข้าอยู่เหรอ ข้าต้องขอโทษนะ ที่ข้า ไม่ได้บอกความจริงกับเจ้า ความจริงแล้วข้าไม่ใช่นายทัพ ข้าไม่ใช่คนไทย ข้าเป็นแม่ทัพในกอง มีนามว่ามังราย ข้า จำเป็นจริงๆข้าจึงต้องปิดบังเจ้า เจ้าอย่าโกรธ อย่าเกลียดข้าเลย ต่อไปนี้ ข้ามังรายนั้น จะปลดปล่อยทุกคนไป ให้เป็นอิสรภาพ พี่ทนเห็นทุกคนนั้นมีความทุกข์กับพม่าไม่ได้ จงไปเถอะ
ข้าไปไม่ได้ในยามนี้ ข้าเป็นห่วงพ่อกับแม่ เป็นห่วงพี่ขาม เป็นห่วงเพื่อนพ้อง ต้องได้รับอันตรายข้าไปไม่ได้จริงๆ
ในเมื่อเจ้าห่วงพ่อห่วงแม่ เอาอย่างนี้ เอาไว้รอเวลา ที่สมควรแล้ว ข้ามังรายนั้นจะพาทุกคน หนีออกไปจาก ถิ่นกักกันแห่งนี้
จริงๆนะ
วันนี้ข้าจะไปส่งเจ้านะ
จ้ะ
ไปเถอะ
อ้าวท่านพี่มังลาย ไปไหนมา
คือ จะมาได้ยังไง
ถามได้ ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานแล้วนะ
ไม่ใช่นานอย่างเดียวเป็นปี2 ปีแล้วเราไม่เคยพบกันเลยนะ
แล้วจะยังมาถามฉันอีก แล้วเมื่อไหร่ จะได้เกิดการมั่นหมายที่อย่างเป็นทางการจะได้สมรสกันสักที แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร มองหน้าฉันทำไม อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นฉันเองจะขอแนะนำเลยแล้วกันนะ ฉันเอง มีชื่อว่าตนินลา เป็นคู่มั่นคู่หมาย ของท่านพี่มังลาย ไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
เธอหลอกฉันอีกแล้วนะมังราย ฉันไม่น่าใจอ่อนกับเธอเลยจริงๆ
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
เธอไม่ต้องรู้หรอก ว่านาง คือใครตนิลา เธอไม่สังเกตบ้างเหรอ หลายปีแล้ว ที่เรามั่นหมายกัน สักครั้งหนึ่ง เรายังไม่เคยพบปะเจอกันเลย แค่นี้เธอน่าจะรู้ว่า ใจข้ามังรายมีกับเจ้าหรือไม่ ขอบใจที่เจ้ามาวันนี้ และพี่มังรายขอพูดเลยว่า ตราบใดถ้าหากว่ามี ในดวงจันทร์คนนี้ เจ้ากับข้า อย่าหวังได้ร่วมหอลงกันเลย ข้าไม่ได้รักเจ้าตานิลา
จะไปไหน ฉันไม่ยอมหรอกนะ กลับมา
โอ๊ย ขอโทษจ้ะ เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ต้องมาโดน เป็นใครอ่ะ
คือว่า ฉันเป็นเฉลยคนไทยจ้ะ
ชลายคนไทย
ใช่แล้วจ้ะ
ถึงว่า หน้าตา ซ่าซ่าซุ่มซ่ามดีนัก กูเกลียดนักไอ้พวกเฉลยคนไทยอย่างมึงเนี่ย
แล้วทำไมต้องมาต่อว่ากันขนาดนี้ด้วย ฉันก็ขอโทษเธอแล้วไง
ก็กูไม่รับคำขอโทษไงไอ้พวกเฉลย มึงทำโลกโลก ไอ้พวกเฉลย
คำก็เฉลย
วันนี้ขอย้ายเยาะเย้ น ใครพวกจันถอย คนทาน มึงควรกราบกรานยังที่ มึงมา ตะกอนชนกู ให้อายมาโม พวกมึง มึงอย่าหาน รู้ทรง พม่าเป็นหนึ่งอย่าหนี
อีพวกพม่า รามัน
ทำไม
ว่ากูจันทานแท้ๆโทร มาทำน้อยหน้าสารแน่
ทำไมกู
แหมอีดอกตำแย
พูดดีๆนะ
ขยี้ ทำตัวเขตคามมาตามคู่มันหน้า อดสู้ ที่สุด
มึงว่าใคร
แหม ผัวมึงหนีหรืออีมนุษย์
ทำไม
โทรมาทำพูดนาผี ทำตัวชาวชามเย็นชามเที่ยวเดินเร่ตามผู้ชาย จะเดี่ยวหรือหมู่หรือกะกูเอามาให้เดี๋ยวจะให้โดนของใหญ่ขยี้
ไปก็
จะตบมึงพาหายไม่ให้ใครเห็นให้เธอรับเดนของดี
คำก็เฉลยสองคำก็เฉลยวันนี้แหละใจมึงดอลองรสชาติของเฉลย
ไอ้ราบู
ครับท่าน
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความ
ที่ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ในค่ายกักกัน
จริงครับผมตรวจดูหมดแล้วในเขตกักกันเฉลยนี้ ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ในนี้ครับ
เดี๋ยวกูเข้าไปดูเอง เฮ้ยตื่นตื่น อีจันอยู่ไหนตื่นตื่น
เฮ้ย
เดี๋ยวนาย
ลุกกันได้แล้ว
นาย นาย
จัน
ดวงจันทร์อยู่ไหน
ดวงจันทร์
ไป
เดี๋ยวอะไรกันท่านนาย
ไอ้เท่า มึงเอาดวงจันทร์ไปซ่อนไว้ไหน
แม่ดวงจันทร์ไปไหนอะแม่
มึงรู้ไหม
ฉันไม่รู้
โอ้ยมานี่ มา ไป
มึงจะบอกไหมฮะพวกมึงจะบอกไหม
อย่าทำเมียฉัน
พวกมึงจะบอกกูไหม อีจันอยู่ไหน เขียนมัน
อย่าทำเมียฉัน
หากมึงไม่บอก
อีจันอยู่ไหน
กูจะเครียดให้มึงตายตรงนี้นะ
ฮะ
บอกกูไหม
จันอยู่ไหน
บอกกูไหม บอกมา
อย่าทำเมียฉัน
บอกกูมา
บอกมา
ฉันไม่รู้จริง
บอกมา
มึงจะรู้ไหม
ช้าก่อนช้าก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันจ๊ะ ทำไมต้องรังแกคนไทยอย่างนี้ด้วย
ไอ้ขาช่วยพ่อด้วย
พวกมึงบอกกูมาเลยนะ
นี่แม้กระทั่งพ่อแก่แม่เฒ่า ถ้ายังคิดทำร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
กูไม่สน อีจันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้ ถ้าคิดจะทำพวกเขา ข้าขอละ ไอ้ทำข้าแทนเถอะ
ไอ้ขา
มึงห้าม เอ้ย มึง
ขา
ท่านเหออยากจะเจ็บใช่ไหมมึงอยากจะเจ็บ
ไอ้ขา
มึงอยากจะเจ็บใช่ไหม
ใจไอ้ขา ไอ้ขา
พวกมึงทุกตัว
ขอจะจ้านายจ้า ขอจะจ้า
มึงฟังกูเอาไว้ดีนะ
ขอจะจ้า
พรุ่งนี้กูจะมาใหม่ ถ้ากูไม่เจออีจันนะที่ตรงนี้แล้วก็ กูจะฆ่าพวกมึงทุกคนไป
โอ้ย
จำไว้ด้วย
โอ้ย
ไอ้ขาว
โอ้ยจ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
ไอ้เจ็บตรงไหนไหมขาว
แม่
พ่อไม่เป็นไรขาวหนักสุดลูก
ไปไหนมาลูก
ไม่รู้เลย นายพม่า มาตามหาตัวเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้น
ตามหาตัวฉัน
เป็นเพราะอะไร
มันซ้อมพวกเรา มันเคี่ยนตีพวกเราทุกคนเลย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย มันเกิดเรื่องอะไร
มึงอยากรู้เหรอ
ครับ
ว่ามันเกิดเรื่องอะไร เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นมา ก็เพราะมึง
พ่อมึง ไอ้คนชั่ว
ใช่ ถ้าไม่มีมันคงไม่เกิดขึ้น
ดูแม่ก่อนลูก
แม่เป็นยังไงบ้าง
มึงหลอกพวกกูทั้งหมด ไอ้โคตรพม่า
ไอ้หลอกลวง
แม่เจ็บมากไหม
มึงยัง คิดกล้ามาถาม นี่คนไทยทุกคน ต้องโดนคุกคาม มึงยังกล้ามาถามมาไทย นี่ชีวิตพวกกู
ดูไอ้ขาวก็ลูก
ต้องแหลกเหลว เพราะไอ้ คนเลว มังร้าย
ไอ้เลวมังเลย
ไอ้แล้ว
ไอ้ชั่ว
มึงยังกล้ามาอีกเหรอ
ไอ้เลว
ไอ้บังลาย
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
มาทำไม
เป็นอะไรมากไหม
ฉันไม่เป็นไรจ้ะ บอก เจ้าคำ นิยามของคน หวังสร้างกุศล ทุกเขต รักษายี่ห้อ ไม่ก่อเหตุ รักษาเขต กล่าวคาย ผู้คนมากนา ไม่ ปราณี ขอเพียง น้องพี่ อภัย
มันหมายความว่ายังไง
เองหลอกลวงพวกข้า
มันหมายความว่ายังไง
ขาม พ่อท่าน แล้วก็เราหญิงชายเฉลยทุกคน ดวงจันทร์ ต่อไปนี้ ข้าคงจะนิ่งเฉยไม่ได้ที่ข้ามาวันนี้ ข้าคิด ไตร่ตรองดีแล้ว ข้าจะไม่ล้างทุกคนอยู่ณพม่าต่อไป นั่นเขตแดน เมืองไทยอยู่เบื้องหน้า ข้าขอขันอาสา ดูแลพวกเจ้าอย่างปลอดภัย นับตั้งแต่วินาทีนี้ ให้เจ้าทุกคน กลับคืนไทยซะ
ฮะ
หนีไป
จริงเหรอเนี่ย
เองพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
หนีไป หนีไป
เจ้าไม่หลอกพวกเราอีกแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ ข้าเป็นพม่า แต่ใจข้ายามเหยียบย่างเข้าสู่อโยธยา ใจข้าแทบแตกสลาย ยามเห็นพม่านั้นข่มเหงพี่น้องทุกคน ข้าทนไม่ได้
บางราย
ทำไมข้าต้องเกิดเป็นพม่าด้วย
เองไม่ได้หลอกพวกข้าใช่ไหม
แต่ถ้าหากแม้ว่า ท่านปล่อยพวกเราไป ท่านจะได้รับโทษ ท่านจะได้รับโทษอย่างมหันต์ ท่านไม่กลัวความผิดหรอกหรือ
นั่นน่ะสิ
ดวงจันทร์
คิดดีๆ
ใช่ ข้อนี้สำคัญนัก ทหารผู้ใด ที่ปลดปล่อยเฉลย แม้แต่คนเดียว โทษมันถึงตาย ไม่มีคำว่ายกเว้น แต่ คนที่มีอำนาจ ผู้บังคับการ ดูแลเราทหารหาร นั่นคือพ่อข้า นายทัพใหญ่มังสุรนาถ ไม่มีพ่อคนไหนดอก ที่จะฆ่าลูกตัวเองได้ อย่างน้อย ก็ถูกโบย50 หวาย100 หวายเท่านั้นเอง ข้าไม่ตายหรอก จงวางใจเถอะ ให้ทุกคนไปซะ
ถ้าอย่างนั้น
ก่อนที่ไอ้มังราโททหารทุกคนมัน
พวกเราดีนะพี่ขามเร็ว
ขอบใจมากบางเลย
จะมา
ๆมังลาย
ไป
รีบไป
ไปไปไปแม่
มังลาย
รีบไปซะ
ไป
มังลาย
รีบไป
มังลาย
รีบไป
ไปพวกเรา
ไปเถอะ
รีบไปกันแล้ว
รีบไปเร็ว
ช้าก่อน
ชายแดนอยู่นี่แล้ว
ดวงจันทร์ไปแล้ว
น้องจัน
จัน
น้องจัน
จันทร์ดวงจันทร์
น้องจัน
ดวงจันทร์
แม่คนเขารักกันนะแม่
เขากราบเขาลากันนะ
มังลายเขาเป็นคนดีนะแม่นะ
ฉันเข้าใจ
ฉันก็เข้าใจแล้วล่ะ บางรายดีจริงๆ
ไม่ยอม หันหลัง
ดวงจันทร์
เจ้า มัง ราย
กลับบ้านเรานะ
แม้นมี เหตุร้าย ยอมรับ
พี่ขาม
พี่เข้าใจเธอ
ความรัก ปรากฏ ยศกำกับ จำเป็นต้องรับ เหตุร้าย
อันบุญคุณนี้ เป็นที่ฝังแน่น
มังลาย
ถึงอยู่ ชายแดนแผ่นดิน วันนี้ชาวไทย ได้กลับคืนถิ่น
ใจมาก
กลับคืนแผ่นดินเดิมได้
มังลาย อย่าโทษ น้องขอโทษนะ อดีตเคยโกรธเกลียดกัน เหมือนใจ ถูกจ้วง เจ้าดวงจันทร์ มังรายถึงวัน มอบไว้